คลิปนี้พี่ดอนมาสอนส่งชิ้นงานกราฟิกใน Canva ครับ เพื่อรับส่วนแบ่งรายได้จาก Canva ครับ ซึ่งเราต้องสมัครเป็น Canva Contributor มาก่อนหน้านี้ครับ วิธีการสมัครพี่ดอนทำเป็นคลิปไว้แล้วครับ จะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ เมื่อเตรียมรูปชิ้นงานและ keyword ของรูปนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนวิธีการส่งงานเข้า Canva กันเลยครับ เข้าเว็บ Canva แล้วลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีผู้ใช้ปกติครับ ในหน้าบัญชีผู้ใช้จะมีเมนูหนึ่งเพิ่มขึ้นมาครับ คือเมนู Contributor Hub ครับ เมนูนี้จะเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราสมัครเป็น Contributor ด้วยแล้วครับ กดเลือกที่เมนู Contributor Hub ครับ จะเข้าสู่หน้าอัปโหลดครับ การใช้งานในหน้านี้เริ่มจากการอัปโหลดครับ โดยการเลือกไฟล์ในเครื่องเราขึ้นไปครับ เราสามารถติดตามสถานะได้ที่คำสั่ง My Items ครับ การอัปโหลดครับจะอัปโหลดไฟล์อะไรบ้างครับ ตามที่แสดงนี้สามารถเรียนรู้ได้โดยการกดที่ Learn More ครับ แล้วก็ระบบมีทิปมี trick แนะนำครับว่าเราควรใส่ Metadata ครับ คือ keyword คำสำคัญเพื่อให้มีคนพบเจอชิ้นงานของเราได้มากขึ้นครับ เมื่อชิ้นงานเรียบร้อยแล้วกด select file ครับ เลือกไฟล์ในเครื่องของเราครับ สามารถเลือกพร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง รูปครับ ผมเลือก ห้า รูปหัวใจคู่นี้นะครับ ตอนนี้อัปโหลดขึ้นไปแล้วครับ เราสามารถเลือกตั้ง keyword ให้กับทุกรูปในนี้ได้โดยการกดเลือกที่ select all ครับ ตอนนี้ select all file item ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ทุกรูปเราก็สามารถใส่ keyword ได้เหมือนกันครับ ถ้าแต่ละรูปมี keyword คำสำคัญต่างกันครับ เราสามารถเลือกอัปโหลดทีละรูปได้ครับ เดี๋ยวผมเลือกให้ดูครับ ถ้าเลือกทีละรูปจะมีช่องกรอก Title เพิ่มขึ้นมาครับ ถัดไปกรอก Artist ครับ ชื่อเจ้าของผลงานเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วย keyword คือชุดคำที่คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาครับ ถ้ารูปชิ้นงานเป็น Collection ใช้ keyword คำสำคัญเหมือนกันครับ เราสามารถเลือก Select All ได้ครับ ในช่องกรอกทางขวามือครับ ช่อง Title จะหายไปจะเริ่มต้นด้วย Artist ครับ เหมือนเดิมครับ กรอกชื่อเจ้าของผลงานครับนำ keyword ที่เตรียมไว้มาแปะครับด้านล่างจะแสดงรายการชื่อไฟล์ครับ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเตรียม Submit ส่งงานกันครับ ด้านล่างจะมี checkbox อยู่ สอง อันครับ ส่วนแรกคือรูปของเราต้องการให้ผู้ใช้สามารถใช้ได้ฟรีหรือไม่นะครับ แล้วก็ช่องที่ สอง คือเราเป็นเจ้าของหรือไม่ครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้รูปของเราสามารถรับส่วนแบ่งได้เราปิดอันแรกไปครับ ก็จะเป็น paid แล้วครับ คือต้องชำระเงินครับทำการกดปุ่ม Submit ครับ เรียบร้อยครับ ระบบแจ้งว่า congratulations ครับ แล้วก็กดปุ่มสีม่วงกลับไปที่หน้าอัปโหลด คือหน้า Hub นั่นเองครับ เราสามารถดูสถานะได้ที่ My Item ครับ ค่าเริ่มต้นเป็น Approve นะครับ ผมยังไม่เคยส่งงานนะครับ เดี๋ยวผมมากรองเลือกเป็น In Review นะครับ สักครู่ครับ นี่ครับ ชิ้นงานที่เพิ่งส่งเมื่อสักครู่ครับ ทุกอันจะมีป้ายเทาๆเล็กๆอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ แสดงสถานะของแต่ละรูปครับ หากรูปของเรามีคนนำไปใช้ และได้รับส่วนแบ่งเราจะดูที่ไหนครับ ที่เมนูขวาบนครับ My Earning ครับ กดเข้าไปครับ ก็จะมียอดรวมอยู่ด้านบนนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มคำสั่ง Home ด้านบนซ้ายครับ เพื่อกลับไปที่หน้าออกแบบงาน ในหน้านี้จะมีเมนู Contributor Hub ครับ เพื่อทำการอัปโหลดงานในครั้งถัดไปครับ เรียบร้อยครับ การอัปโหลดส่งชิ้นงานกราฟิก เพื่อรับส่วนแบ่งรายได้จาก Canva ครับ